หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น ไปถ้ากูก็ไม่ขึ้นสวรรค์
นี่พี่ใส่ถึงเอารูปนี้แหละพี่เยี่ยมใช่
เฮ้ยกูให้มันไปตักข้าวไม่ให้มึงปลูกข้าวแยะแน่ให้ไปฟัง
ลองใส่เลยพี่นายกลองใส่หมวก
ไอ้ตัดกระดูกชิ้นเดียวไม่ได้ไปว่า
นี่ กำลังไลฟ์สดอยู่
นะ
ดูว่าดูได้ใครเอาท่านมานั่งงี้วะเนี่ย
ไม่ก็ไม่ตัดเรื่องเครื่องเอาไม่ต้องแดก
ยิ้มหน่อยยิ้มก้มหน้าก้มยิ้ม
ใคร
ไอ้ซ่า
เฮ้ยเขามาข้างนี้หรือข้างนู้นพี่เขาต้องมาข้างนี้ใช่ไหม
ข้างนี้
อ๋อ
ดูนะครับตอนนี้ท่านนายก
ต้องยิ้มอย่างเงี้ย
ท่านนายกแม่งติดดินมากเลยครับตอนนี้
ยักคิ้วยักคิ้วยักคิ้ว ยักคิ้ว
เออลายพรางก็โอเค
อืม
ลายพรางเหมือนสุด
ลายพรางเหมือนสุดใช่ครับชี้หน้าชี้บอกมี
นี้ โอ้
ถ่ายแล้วเหลือส่งไป
อะไร
ดูดิโอ้โหเป็นไงครับตอนนี้ท่านนายกมาเยี่ยมดูดิ ตลกหลายท่านกำลังมานั่งแจมกันดูดิถ้าผมไม่ทำแล้ว
นี่นี่นี่ท่านใช่ไหมฮะท่านอันนี้ไปไหน
ไม่ทำแล้วใครจะทำ
ตอนนี้ท่านไปไหนครับ
ไม่ทำแล้วใครจะชักให้
ตอนนี้ไปภาคใต้
ไปภาคใต้
อ่า
ไปลงพื้นที่นะ
ไปทำอะไรตอนนี้ไปทำอะไร
พื้นที่ภาคใต้
ไปทำอะไร
ตอนนั้น ตอนนั้นเป็นผบทบ
แล้วตอนนี้น้ำท่วมลงไหม
นะตอนนี้น้ำท่วม
ตอนนี้น้ำท่วมลงไปไหม
ไม่ลงแล้ว
มาทำไมอ่ะ
แข็งปักเลย
ไป
ไม่ลง
กลัวแล้วตอนนี้
อ้าว
อืม ไปค่ายใช่ไหม
ไปค่าย
ทำไมทำไมท่านถึงไม่ไปเยี่ยมผู้ประสบภัยภาคใต้
มัวแต่ออกกำลังกายอยู่
ไปเดี๋ยวหาว่าสร้างภาพ
เตะฟุตบอลดีกว่า
นะ ผมผมไม่ไปเพราะเดี๋ยวหาว่าสร้างภาพ
อ๋อเหรอ
แต่ผมช่วยอยู่แล้ว
ทำไม ช่วยช่วยยังไงครับ
เป็นเงินส่วนตัวหรือว่าเงินของใคร
ตอนนี้ตอนนี้เป็นเงินของงบประมาณแผ่นดิน
ครับ
กำลังจะลงไปนะพี่น้องรอหน่อยแล้วกัน
กำลังจะลงไป
หลายหลายหลายร้อยล้านนะฮะตอนนี้เพราะว่าลงไปเห็น
อ๋อ
ก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นพันล้าน
ว่าต้องไป
พันล้านเลยเหรออืม
พันล้านอีก
ใช่เพราะ เพราะประชาชนเดือดร้อนจริงๆนะ
ตับเลย พันล้านอะไรไม่เอานะ
ต้องช่วยต้องช่วย
ถ้าน้ำแห้งแล้วก็คงจะเอ่อทำนู่นทำนี่ต่อใช่ไหมกั้น
น้ำแห้งก็ต้องฟื้นฟูต่อ
ตอนนี้แล้ว
ฟื้นฟู
ฟื้นฟู
ภาคกลางจะมีน้ำใช้ไหมหน้าแล้งอ่ะ
ภาคกลางนี่มีแน่นอนนะ
จะเอาเอาน้ำจากไหนไป
นิ้วนิ้วทันคาย
นิ้วไอ้เอานิ้วนะ
<laughs> จะผันน้ำจากไหนไปดิ
แล้วท่านเห็นไหมครับท่านนายกยิ้มเป็นนะครับ
โน่นแหละ ผันมาจากภาคใต้
ฮะเอาลงจากใต้เลยเหรอ
ผันน้ำมาจากภาคใต้
เอาขึ้นมาไว้ภาคกลาง
เอามาลงภาคกลางด้วยเหรอ
เอามาลงภาคกลาง
เนี่ยดูแบบ
เวลาหน้าเวลาหน้าแล้งจะได้สบาย
เอาน้ำมายังไงครับจากภาคใต้
นะ
เอามาเนี่ยเอาน้ำมาเนี่ย
เอามาไง
เอาก็หิ้วมาไง
ครับ
ไม่ทำท่อส่งหรืออะไรมาคลอง
เสียเวลา เสียเวลา
ตอนนี้ทำทำท่อไม่ทันแล้วเพราะเดี๋ยวน้ำมันแห้ง นะ
ครับ
ฝากไว้แค่นี้
ทำไมพี่ทำไมพี่แอนนานั่งตัวสั่นๆ
พี่แอนทำไมนั่งนั่งเก่งแล้วครับ
เออแล้วแล้วแล้วตอนนี้คดีที่เอ่อผู้กำกับที่ราชบุรีอะไรเป็นไงฮะตอนนี้คืบหน้าไปไหน
ถือว่า
ตอนนี้ให้พนักงานสอบสวนดูแลอยู่
ถือว่าอุ้มทอมอะไรใช่ไหม
นะนั่นแหละ
อุ้มทอมอุ้มกองเพลิง
ก็ว่าว่ากันไปตามกฎหมายนะ
ครับ
กฎหมายก็ว่าตามกฎหมาย
ถึงจะมีสีมีอะไรก็
ถึงจะมีสีไม่สำคัญไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นนะ
แต่ใครทำผิดก็ว่าไปตามผิด
ใครทำผิดก็ว่าไปตามกฎหมายเพราะกฎหมายมีอยู่แล้วนะ
ครับ
เออ
เรา
มีอะไรถามไหมมีอะไรมานะ
หกศูนย์เลือกตั้งไหมหกศูนย์เนี่ยปีนี้เลือกตั้งไหม
หกศูนย์เลือกแน่
มั่นใจนะ
แล้วไอ้ไอ้รถแม็กของท่านเนี่ยมันจะเลื่อนไปหรือว่าถึงเวลาต้องเอาอะไรกัน
ๆมั่นใจ
รออะไรก่อน
รถแม็ก
ตอนนี้รอล้อแม็กเสร็จก่อน
ล้อล้อแมปหรือรถแมป
รถแมป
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 ไม่ใช่ล้อแมป
เออ
ไม่เกี่ยวอะไรกับล้อแม็ก
รถแมปเสร็จเมื่อไหร่ก็เรียกมานะ
นายกบัญชาการสรรหาได้อะ
สรรหาได้
แล้วท่านคิดว่าท่านจะเล่นการเมืองต่อไหมหรือว่าจะถอยมาตั้งหลักก่อน
คิดว่าจะเล่นต่อ
เล่นต่อ
แล้วมองนายกในดวงใจไว้ยัง
มองไว้แล้ว
ใครอ่ะ
ก็กูนี่แหละ
ท่านอยากไปนี่หรือว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ ซี เอ็น เอ็น ถาม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ทำทำ
เออเขาบอกท่านเคยชักว่าวในกองทัพ
ไอ้นี่ไอ้นี่
เล่นมาทั้งทั้งหมดไม่เท่าไหร่นะ
เล่นแรงครับเล่นแรง
ช่องไหนเนี่ยช่องไหน
ชักว่าวข้างบนไอ้นี่ไง
แรงนี่เนี่ยเล่นแรงเนี่ย
เล่นแรงนะเนี่ยชื่ออะไรชื่ออะไร
เนี่ย
พาไปปรับหน่อยพาไป
ชื่ออะไรเราชื่ออะไร
ชื่ออะไรเราอ่ะ
วงอะวง
วงไหนจริงๆแล้วผมเป็นแฟนคลับท่านเลยนะจริงๆก็เวลาท่านออกมาพูดอะไรนู่นนี่นั่นน่ะท่านมีอารมณ์สนุกสนานแล้วก็
ท่านเคยเล่นละครเรื่องโก๊ะจ๋า ผมจำท่านได้
คนละคนคนละคน
นายก
เอ๊ะพยัคฆ์ยี่เกท่านเล่นเป็นจ่าเยานะผมชื่อจ่าหนึ่งแล้วรู้สึกเราเล่นเคยเล่นคู่กัน
จับแขนแล้วเปล่าของละคร
คนละคน
คนละคน
ท่านนายกเขาไม่รับจ็อบ
ทหารนี่แล้วไอ้เป็นเป็นไอ้เขาเรียกอะไรนะงาน
ขอสายด่วน
ทำไม่ว่า
อ่านดิอ่านดิ
ท่านบอกว่าทุกคนอย่าไปไหนนะอยู่พร้อมกันรถปิกอัพมาแล้ว
โอ้ส่งมาครับ
เขาบอกห้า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 
ขังรวม
ท่าน
ไลฟ์สดอ่ะ
ไลฟ์สดไลฟ์สดเอาถามต่อถามต่อพี่นักข่าว ซี เอ็น เอ็นถามต่อครับ
อะไรเมื่อกี้พูดว่าอะไรเมื่อกี้ว่าท่านเลยนะชักเลยนะ
ชักว่าว
จริงๆท่านเป็นคนตลกนะ
ตลกตลก
เสียงเสียงท่านเหมือนคนแต่ลึกๆแล้วท่านเป็นอารมณ์ดีใช่ไหมครับ
ผมผมคนอย่างนี้แหละใจดีนิสัยนิสัยทหารก็อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวแป๊บนึงมีไฟแช็กด้วยทำไมไฟเบาอย่างเลยท่าน
ท่านดูดมา
ใกล้จะหมดไฟแล้ว
ใกล้จะหมดไฟแล้ว
ไม่ดูดมา
ทำไมทำไมท่านกินขี้โมโห
เออหงุดหงิด
มีคนเขาว่าท่านหงุดหงิดมาก
ชอบ
หงุดหงิดเพราะอะไร
นักข่าว
คือผมไม่หงุดหงิดแล้วนะแต่ว่านักข่าวมันถามจู้จี้จุกจิกผมก็เลย
เป็นคนสไตล์
อบรมเขา
อบรมอบรมเขา
รู้ว่าเออเนี่ยคุณต้องมีจรรยาบรรณนะเป็นนักข่าวนะไม่ใช่ว่าถามตัวสี่สุ่มห้าแล้วเอาไปเขียนข่าวเนี่ยไม่ใช่มาเขียนตัวสี่สุ่มห้าเมื่อไหร่เขียนให้คนแตกแยกนะทำไม่ดี
แล้วท่านก็ใจเย็นครับนักข่าวเขาก็ถามใจเย็นๆดีครับก็ถามเขาก็ถามเป็นคำๆอยู่แล้วครับ
ก็ถาม
ท่านจะโมโหเรื่องอะไรฮะ
ให้มันรู้
ท่านก็ตอบมาที่นักข่าวถามท่านก็ตอบ
โอ้ยอยู่ช่องไหนวะเนี่ย
อารมณ์ร้อนอีก
ท่านบอกท่านเป็นคนใจเย็นนะเนี่ยท่านใจเย็น
แต่ลึกๆท่านเป็นคนอารมณ์ดี
เป็นคนยิ้ม
อารมณ์ดี
ยิ้ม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 ยักคิ้วหน่อยยักคิ้วหน่อยท่านยักคิ้ว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ยักคิ้วด้วย
ยิ้มยิ้มหน่อยฮะยักคิ้วหน่อยเหมือนดูประกิจอยู่ทำแม่ท่านทำอะไรก็ทำ
ท่านครับนอกจากท่านจะเป็นทหารแล้วท่านรับจ้างทำฟันปลอมด้วย
อันนั้นงานงานหลัก
งานงานหลัก
ปลอมหมา
อันนั้นเป็นงานที่
อดิเรกคืองานหลัก
เป็นงานอดิเรก
อดิเรก
อดิเรกๆนะอันนั้นคือผมทำโรงงานเป็นเขาเรียกว่าโรงงาน
จ็อบเล็ก
ทำโรงงานบดขยี้
อะไรบดขยี้
ฟันปลอมนี่แหละ
ได้ข่าวว่าท่านเอาฟันหมามาทำใช่ไหมครับ
ใครจะมาทำละบ้า ปะโถ
ช่อง
นี้ได้ไง
ท่านฮะขอถามอีกครั้งนะครับ ลึกๆแล้วท่านคิดว่าว่าท่านจะโดนตบผิดตัวอะไร
ก็คิดอยู่เหมือนกันนะทุกวันนี้ก็ระแวงไปทั่ว
ท่านพยายามจะใส่ชุดนี้ส่งเรียน
วันศุกร์วันศุกร์อย่าพูดนานได้ไหมขอร้องวันศุกร์
เอ้า
ดูละคร
เออใครจะดูละครก็ไปดูช่องอื่นดิ
อะไรนะให้ไปดูช่องไหนนะ
เออไปดูช่องอื่นดิ
เปิดไปก็เจอแต่ท่านอ่ะเปลี่ยนไปก็เจอแต่ท่านขนาดเปลี่ยนไปดาวเทียมท่านยังตามไปเลยนะ
ผมจะดู
ผมไปร้อยหกสิบกว่าท่านก็ตามไปนะ
ใช่ผมติดนาคี
นะของนาคีไม่ต้องดูหรอกดูผมก็เหมือนกัน
จริงๆแล้วเนี่ยท่านก็อยากจะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน
อยากให้ความรู้
แบบเวลา
ไม่ต้องมาถามเนี่ยเวลานักข่าวมาถามไม่ต้องมาถามเออเนี่ยผมให้ความรู้ไปแล้วเนี่ยจะต้องบริหารยังไงต้องทำยังไงนักข่าวก็รู้หน้าที่อยู่แล้วเออต้องมีจรรยาบรรณ
ในทีวีพูดไม่รู้เรื่องข้างนอกก็ยังพูดไม่รู้เรื่อง
ก็อย่างนี้แหละฟังคำสุดท้ายก็พอแล้ว
พรุ่งนี้เป็นวันเด็กท่านจะมีคำขวัญวันเด็ก
มีไหม
วันนี้วันนี้วันเด็กนะ
ครับผม
ตอนนี้ผมสั่งกองทัพแล้ว กองทัพเรือกองทัพบกกองทัพอากาศ
ให้ทำอะไร
กองทัพอากาศก็ให้เช็คเครื่องบินไว้ กองทัพเรือก็ให้เช็คเรือไว้
เรือ
ทำความสะอาดเรือ
กองทัพบก
กองทัพบกก็ทำรถถังรถไอ้ อี เอ็ม ซี
เพื่อจะทำสงคราม
ไม่ใช่ทำสงครามหรอกเอาให้เด็กดูให้เด็กนั่งเล่น
เด็กดู
ก็องค์กี้ตอนนี้เช็ดสะอาดมาแล้ว
เอาคำขวัญคำขวัญวันเด็กมีไหม
ฮะ
คำขวัญวันเด็ก
คำขวัญวันเด็ก
ครับ
เอ๊ะวันนั้นให้ไปแล้วนี่หว่า
ได้ให้ไปแล้วท่านจำได้ไหม
ขนาดสั้นๆยังจำไม่ได้เลย
ผมให้ไปแล้วนะ
แค่สามคำ
เดี๋ยวเออนักข่าวครับกรุณาถามมาถามนัดกันก่อนครับบางทีก็ลืมนะครับ
ให้ไปแล้วเล่นไปแล้ว เล่นอะไรคำขวัญว่าอะไรนะ
คำขวัญ
คำขวัญนี่ อะไร
โจรปล้น
โจรปล้นอย่าสู้ รถตู้อย่าขึ้น
โจรปล้นให้เมียสู้ รถตู้
อันนี้ของผู้ใหญ่
อ่าเหรอ
โจรปล้นให้เมียสู้
รถตู้
รถตู้ให้เมียขึ้น
จะได้เมียตายแทน
จะได้ไปตายแทน
ครับผม
ดีมากทำเป็นคนเสียสละให้
เสียสละ
ขออีกทีชัดๆเลยฮะขออีกทีฮะ
ความขวัญมันเด็ก
คำขวัญวันเด็ก
รถตู้อย่าขึ้น
โจรปล้นอย่าสู้
เอาโจรปล้นอย่าสู้
เห็นไหมแค่นี้ก็ลืม
มั่วเลย
ท่านงานเยอะท่านงานเยอะ
รถตู้อย่าขึ้น
รถตู้อย่าขึ้น
อ่าเนี่ยแล้วก็
เอาใหม่ โจรปล้นอย่าสู้
โจรปล้นอย่าสู้รถตู้อย่าขึ้นนะจำไว้
อันนี้ความฝันวันเด็ก
นี่ของความฝันวันเด็ก
ถ้าวันผู้ใหญ่วันเมีย
วันเมีย
เมียก็ โจรปล้นให้สู้
โจรปล้นให้เมียให้เมียดิ
เออโจรปล้นให้เมียสู้รถตู้ให้เมียขึ้น
เสาร์อาทิตย์ว่างๆไปซ้อมกันนิดนึง
ซ้อมไม่ไหวทำฟันปลอมอย่างเดียวเลย
ของจริงเนี่ยของจริงเนี่ยเด็กไทยใส่ใจศึกษานะพาชาติมั่นคงนี่ของจริง
นี่
นี่ของปลอม
อันนี้ท่านแต่งเองไม่ใช่เหรอท่านท่านคิดเองใช่ไหมคำขวัญวันเด็ก
นานไหมเนี่ยสามประโยค
ไม่นานแป๊บเดียว
รู้สึกว่าท่านจะชอบแต่งเพลงนะ
แต่งเพลงตอนนี้ผมแต่งเพลงสะพาน
ทำไมไม่เป็นนักร้องอ่ะเป็นทหารทำไม
ร้องผมก็ร้องได้ เออร้องได้
จริงๆท่านโกรธไหมเวลาคนเอาท่านไปล้อตรงนู้นล้อตรงนี้จับมาชนกับเอ่อทรัมป์อะไรนะชื่ออะไรนะ
โดนัลด์ทรัมป์
โดนัลด์ทรัมป์อะไรเงี้ย
เอามาล้อเลียน
เอามาล้อกันหยอกกันมาเล่นทายปัญหาปัญหากัน เวลาท่านดูแล้วท่านเห็นแล้วโกรธไหมครับ
จะไปโกรธเขาทำไมล่ะนะเขาก็ทำมาหากินเองเขาแล้วแต่ขออย่างเดียวอย่ามาด่าผมแล้วกัน
ปากขวางเลย
ใช่ใช่
ฝากคุยก่อนนะ
ไปไหนพี่
สอโทรมาบอกให้รีบชิงชิงออกมาก่อนเลย
มีมีตัวประกันอยู่นะ
เกาะคุณแน่นเลยเฮ้ยไม่ทันแล้วออกไปเยอะแล้วภาพออกไปเยอะแล้ว
สนุกสนุกกันไม่มีอะไร
ลาลาท่านผู้ชมก่อน
ขึ้นรถเข็นเลย
อ่าไอ้ไอ้ท่านนะ
ท่านขึ้นเลยเดี๋ยว
ขึ้นขึ้นเลยก็ก็วิทย์ไปอ่ะ
เดี๋ยวเข็นขึ้นไปไปขึ้นรถปิกอัพอีกทีนึง
ไอ้ท่านไม่ต้องห่วงกลับเดี๋ยวจะมีรถกระบะมารับ
เนี่ยเดี๋ยวอันนี้ผมขอนะ
ทำไม
อยากได้
ชีวิตมึงตั้งหน้าตั้ง
อะไรยังไม่รู้เลย
เอาเขียนของ
ไม่เป็นไร
ถามถามท่านก่อนท่านให้ว่าอะไรวะเนี่ย
เอาทำไมท่านไม่ไม่มีโพเดียมเลยมานั่ง
ทำไมท่านถึงมานั่งพื้นเนี่ยคือท่าน
ไม่มีโพเดียมพูดอ่ะโพเดียมส่วนตัว
ท่านไม่ถือตัวท่านไม่ถือตัว
ไม่ถือตัวไม่มีที่นั่ง
ไม่มีที่นั่งถ้าช่วงช่วงติดดินท่านติดดินนะ
อืม
ตอนนี้ท่านติดพรมติดพรมอยู่นี่
ตอนนี้ติดพรมแล้ว
ข้างหลังติดอ่างอ่ะ
ติดอ่างไอ้เล่ติดอ่าง
อ่างอ่าง
ไอ้เล่เป็น
อ่างนวดอ่ะ
ไอ้เล่เป็นใครครับท่าน
พศ
ไอ้เล่ทศ
ทศแปลว่า
ฮะ
แปลว่า
คึกคัก
โอ้ย
เอาเฮ้ยเดินผ่านกล้อง
น่า
เขาถ่ายทอดสดอยู่
อ้าวเหรอ
ดูทสทสแม่งเดินตัดกล้องเลย
ทศเนี่ย
ดูดิทสท่านนี้แม่งไม่หยอกเลยนะทสท่านนี่
เอ้ยทำไมขอทศท่านขาเป๋ล่ะครับ
นั่นไง
แสดงว่าเขาลบมาเยอะ
อันนี้ลบมาเยอะผ่านผ่านศึกสงครามมาเยอะ
โอ้ลบ
เข้าบ้านได้ไหม
เยอะ
นะ
เข้าบ้านได้ไหม
เข้าบ้านไม่ได้แล้วเนี่ย
เข้าบ้านไม่ได้เพราะอะไรท่าน
นะ
เข้าบ้านไม่ได้เพราะอะไรครับ
ลืมกุญแจ
ติดสาวอยู่ลืมกุญแจด้วย
อ้าว
เล่อันนี้นุ้ยชอบ มีอีกเปล่า
พี่แอนพี่แอนมีอะไรสงสัยถามท่านอีกไหม
อ๋อไม่มีแล้วครับแค่นี้ก็ประกันกันไม่ไหวแล้ว
เนี่ยอันเนี้ยอันนี้มี
พูดอย่างนี้เดี๋ยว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 ไปเข้ากรมเลยนะ
เอาเป็นแบรนด์ให้ถึงกลมเลยเมา
ท่านท่านนี้อุตส่าห์ให้เกียรตินั่งนั่งพื้นติดกับพี่แอนนั่น
ผมก็อุตส่าห์ให้เกียรติท่านธรรมดาไม่นั่งผมอยู่แล้วผมผมมันต้องเป็นผมแดงไม่ใช่ผมสีนี้
คุณอยู่อยู่อยู่ฉบับไหนเนี่ยอยู่ฉบับไหน
สินเสียเยี่ยเป้า
เรียบเปล่า
ตอนนี้นะ
เนี่ยมึงจะเทเอาไปทิ้งไว้ก่อน
มันเจ๊งไปยัง
ผมก็เต็มเกียรติ
เขียนว่าชื่อใจแอน
แม่มาเทฝั่งนี้บ้าง
พี่เอาขนมปังมา
ฝั่งนู้น
ลุกเล่นหมดแล้วใช่ไหมไม่มีอะไรถามแล้วนะ
ไม่เอาแล้วเนี่ย
เอาไอ้ท่านก็อยากกินด้วยเร็ว
เฮ้ยแบ่งแบ่งให้ท่านหน่อยท่านหิว
กุญแจไปไหน
ทำไมท่าน
เดี๋ยวดูกุญแจรถ
โอ้ยจักรยานต้องพกกุญแจด้วย
ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ